ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคท และวันนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ล่าสุดที่จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ในคลิปนี้นั่นเองค่ะ เย้ คือก็แอบเห็น spoil ที่หน้าปกมาแล้วนะคะ ว่าอะไรอัปเดตใหม่แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะทุกคนแต่ว่าเราก็รีบมาอัดคลิปเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะเป็นคนแรกนะคะที่ได้ลงคลิปอัปเดตใหม่เมือง Brookhaven นะคะ เป็นคนแรกของคนไทยนะคะ หวังว่าถ้าตัดทันนะคะ โอเค แล้ววันนี้นะคะน้องๆ เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะ ได้จอยทันเข้ามาร่วมเล่นกับริต้านะคะ มีน้องน้ำหนึ่งนะคะ น้องเยลลี่ น้องยูรินะคะ น้องฮานิ น้องมิ้นนะคะ น้องฟิล น้องโทมัส น้องข้าวฟ่าง น้องหวาหวา น้องเดีย น้องเพชนะคะ น้องอันอัน น้องแก้มบุ๋ม น้องปันปันงับ น้องซาติโดนะคะ น้องพีช น้องน้ำอิง น้องมิลลี่ น้องนด แล้วก็น้องปุ๊กลุกนั่นเองนะคะ โอ้โห วันนี้เด็กๆน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่จอยไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคท ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะ น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่ด้วยนะคะ มีหกสีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ เจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าแล้วคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราเริ่มไปดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป อุ้ยไม่รู้ว่าอะไรอัปเดตใหม่มาก เออ เราจะเอารถนั่งชิลหรือรถอะไรดีคะ รถนั่งชิลโรมัน
รถนั่งชิล
<laughs> เราสามารถสั่งได้ request ได้ พี่ริต้าขอนั่งชิล เย้ ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าพี่ริต้านะคะ จะฝ่ามวลมนุษยชาติทั้ง ยี่สิบ คนในการนั่งตรงนี้ได้ ปกติพี่ริต้าจะโดนน้องๆแย่งตลอดเลย
พี่ริต้าอย่าพูดมากได้ไหมช่วยเข็นหนูขึ้นไปสักทีสิ
นี่ไงนี่ไงเข็นแล้วเข็นแล้วเข็นแล้ว นี่นะคะ คนขับรถนะคะ โทมัสเอ่อคนเก่าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมเดี๋ยวบอก ไหนดูซิมีใครนั่งตรงไหนอะไรกันบ้างนะคะ โอ้โห ความวุ่นวายบนโลกใบนี้
วันนี้มาเร็ว
มาเร็วเหรอสามทุ่มแล้วไม่เร็วอ้วกโหเร็วตลอดเลยนะคนนี้อ่ะน้องน่าจะรู้นะคะว่าพี่ริต้าหิวข้าวแล้วก็เลยรีบแว้นไปให้นั่นเองนะคะ
พี่ริต้าทันเฉย นั่งชิลอยู่ริมถ่ายรถ
นะในที่สุดน้องๆก็ได้เป็นผู้โชคดีได้นั่งนั่งชิวแต่พี่ริต้าขอสั่งอ๋อโทรมาสร้างเฮ้ยพี่ริต้าขอสร้างตัวนั้นก็ยังดีก็ต้องก็ต้องเออมาค่ะมาค่ะมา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 ตรงนี้พี่ริต้านะคะโชคดีเรียกว่าโชคดีไหมนี่เอายังไม่ทันได้ได้ให้น้องได้ดูเลยตรงนี้นะคะคือสิ่งที่อัปเดตใหม่ซึ่งมันเขียนว่าอะไรนะหรือมันไม่ได้เขียนมันอาจจะไม่มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวนะมันเขียนว่าพี่ริต้าจำได้นี่นี่นี่ในนี้นี่นี้มันเขียนว่าว่าอะไรนั่นสิเดี๋ยวแป๊บนึงอ่า New Hacker อาร์ พี Set นะคะอัปเดตใหม่เป็นเซตอาชีพ Hacker เหรอน้องบอกที่ไหนเนี่ย
หนูเป็นคนแรก
ไม่รู้เหมือนกันที่นี่คือที่ไหนแล้วมาทำไมแล้วมันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ตัวบ้านเนี่ยมันมีสีแดงล้อมรอบพี่ริต้าว่ามีความลับ
พี่ริต้ากดตรงนี้ค่ะ
กดตรงไหนนะอ๋อกดตรงนี้เหรอมันจะมีอะไรอ่ะเฮ้ยกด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 ดูก่อนโอ้ยกดไม่ได้น้องบังจึ๊บกดแล้วกดแล้วกดแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันฐานลับปฏิบัติการลับอะไรเนี่ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะทุกคนอันนี้คือบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้เข้ามาดูก่อนนะคะถามว่าเข้ามาดูถึงตรงไหนคือน้องๆที่ดูไลฟ์ก่อนที่พี่ริต้าจะมาอัดคลิปเนี่ยน้องๆจะรู้ว่าพี่ริต้าไปดูถึงแค่เข้ามาตรงนี้แล้วก็ยังไม่ทันกดเลยค่ะเนี่ยดูแค่ตรงนี้อ๋อว่ามีตรงนี้อัปเดตใหม่นะแล้วก็นี่นะคะครั้งแรกที่พี่ริต้าเปิดเข้ามาดูโหทุกคนนี่มันบ้านร้างมันเนี่ยหุยเรามาทำล่าท้าผีได้เลยเนี่ย
เฮ้ยเน็ตกระตุกมากขอถ่ายรูปเน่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 
เออคือเดี๋ยวนะไม่รู้ต้องไปตรงไหนก่อนเลยค่ะมันดูน่ากลัวนะคะอันนี้คือห้องอะไรอ่ะอ๋อลิฟต์เหรอมีลิฟต์ด้วยเหรอแล้วนี่คืออะไรเนี่ยมีกล้องวงจรปิดด้วยนี่เฮ้ยเออก็ก็เอ๊ะแล้วนี้อ๋ออันนี้ขึ้นไปชั้นบนอ๋อขึ้นไปข้างบนไม่มีอะไรนี่อ๋อตรงนี้เป็นที่ลับอีกทีนึงนะฮะอ๋อเฮ้ยอย่างนี้เราก็มาเล่นซ่อนแอบที่นี่ได้นะโอเคอ่ะเราเข้าไปดูในนี้โอ๊ยน้องบอกโอ๊ยอะไรน่ากลัวนะคะน้องบอกโอ๊ยน่ากลัวตรงนี้ไม่มีอะไรกำลังกำลังสำรวจโดยรอบอยู่ว่าแบบมันมีอะไรมันมีเศษไหมอ่ะแล้วเราลงลิฟต์ไปเลยก็ได้ปะ
พี่ริต้าเมื่อไหร่จะลงลิฟต์เนี่ยหนูรอนานแล้วนะ
โอเคมาแล้วค่ะมาแล้วโอ้ยกดไม่ได้น้องบังจึ๊บโอเคอันนี้คือลงแล้วเหรอ
พี่ริต้าทำไมหนูรู้สึกว่าหนูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะ
พี่ริต้าก็รู้สึกเหมือนกันเอ้าทำไมยังอยู่ที่เดิมอะกดไม่ติดใช่ไหมเฮ้ยแล้วนี้ปุ่มอะไรอะเฮ้ยหรือมันมีตู้เซฟลับกดเฮ้ยนี่ลงมาจริงๆแล้วอ่านี่ไงห้องปฏิบัติการลับค่ะทุกคนเนี่ยเข้าไปดูดิเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
ที่ลับอยู่ตรงไมโครเวฟค่ะพี่ริต้า
ไหนไมโครเวฟอยู่ไหนอ๋อไมโครเวฟอยู่ตรงนี้อ่าน้องมีการบอกตู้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 ลับคือไม่ใช่ที่ลับนะคะน่าจะมีตู้เซฟอยู่ในนั้นอ่าอะไรก็ไม่รู้นะคะน่ากลัวนี่มันห้องอะไรน่าจะเป็น ห้องแบบหน่วยปฏิบัติการลับนั่นแหละกำลังรู้สึกว่ามันมีคำพูดที่มันง่ายกว่านี้แต่คิดไม่ออกนะคะว่ามันคือห้องอะไรเฮ้ยแต่มันมันดูมาน่ามาเล่นซ่อนแอบนะเนี่ยโอ้โห เราเพิ่งเล่นซ่อนแอบในราชวังสุดหรูมาเองเราจะเล่นซ่อนแอบกันอีกแล้วเหรอเล่นซ่อนแอบกันอีกค่ะพอพออัปเดตมาอีกแล้วก็เล่นซ่อนแอบอีกตรงนี้แอบคล้ายห้องสมุดแต่ไม่ใช่ใช่ว่ามันน่าจะเป็นที่เก็บเอกสาร something นี่ฮะตรวจดู something นะฮะทำเหมือนรู้มากไม่รู้อะไรเลยนะคะตรงนี้เฮ้ยมีอะไรอีกเนี่ยแต่ มันเหมือนอยู่ในซีรีส์เรื่องหนึ่งหลายเรื่องเลยทุกคนห้องแบบเนี้ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มีห้องนี้มีที่นอนตรงนี้ด้วยมันจะมีที่ลับในลับในลับไหมไม่รู้ว่ามันสามารถลงไปได้อีกชั้นหนึ่งด้วยหรือเปล่านะคะอันนี้ถือว่าเป็นชั้นที่สองเพื่อไม่ใช่เพื่อเมื่อมาจากไอ้ข้างล่างตรงนั้นนะคะนั้นเดี๋ยวเราอ่ะเข้าไปดูตรงไมโครเวฟนะคะที่น้องบอกห้องลับเฮ้ยนี่มันเขาวงกต something นี่มันจะมีผีไหมน่ากลัวมากเลยอุ้ยน่ากลัวไม่เอาน่ากลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนะหน้าน้องเนี่ยน่ากลัวไม่ใช่ผีน่ากลัวหน้าน้องเนี่ยน่ากลัวตกใจมากเลยหน้าน้องตาโบมาเชียวเดี๋ยวลองไปดูซินี่คืออะไรเนี่ยอ๋ออันนี้คือออกมาข้างนอกแล้วทางเนี้ยล่ะเฮ้ยมีบันไดด้วยอ่ะโอ้ยน่ากลัวเฮ้ยนั่นคือผีหรือ เอฟ ซี เอ๊ะหรือมันคือทางเชื่อมกันอ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันก่อนนะได้โหคือทางมันแบบทางมันแบบดูไปได้เยอะเนาะอันคือไปไหนอะอะไรอะแล้วก็ลงมาอีกเหรอลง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 แล้วไปไหนอะคือซับซ้อนในทะเลทรายซาฮาราเวอร์ค่ะซับซ้อนซ่อนเงื่อนเวอร์คืออาจจะหาโอ้โหนี่ถ้าเกิดน้องนะคะเล่นซ่อนแอบแล้วน้องมาแอบในนี้พี่ริต้าร้องไห้เลยนะหาไม่เจอหรอกนะคะเนี่ยจะหาเจอได้อย่างไรอืมดูดิเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะคือมันมีคำถามมากมายค่ะทุกคนแล้วมันจะเจอตู้เซฟไหมในวันนี้มันมีตู้เซฟปะมันต้องมีดิทุกคนเราจะเข้าไปลึกๆเข้าไปให้ลึกขึ้นเรื่อยๆมันต้องมีดิมันต้องมีตู้เซฟดิทุกคนอันนี้คือตันไม่ตันเอ๊ะหรือตันอะไรอ่ะคือซับซ้อนเกินเผลอๆหาทางออกไม่ได้บ้าทางออกเยอะแยะเลยนะคะแต่อยากรู้ว่ามีตู้เซฟไหมมันต้องมีดิทุกคนในนี้มันต้องมีตู้เซฟดิแล้วตู้เซฟอยู่ไหนอะคำถามอยู่ชั้นนี้เหรอเมื่อกี้คือเราชั้นบนวันนี้ก็ขึ้นไปอีกอะแล้ววันนี้เราจะเจอตู้เซฟไหมเนี่ยมาที่เดิมอีกเจอตู้เซฟไหมเนี่ย
พี่ริต้าห้องน้ำเหมือนมีห้องลับเฮ้ยพี่ริต้าอยู่ไหนพี่ริต้าติดอยู่ในชาบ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 ต้องเคยเห็นชาบหรือเปล่าพี่ริต้ามีปุ่มอยู่ทั่วเลยอะลองกดไหม
ไหนอะปุ่มไหนเฮ้ยเออไม่ไม่ไม่อันนี้คือให้ไฟฉายปุ่มให้ไฟฉายคือตลกแหละ
พี่ริต้าใช้กล้องส่องมองมุ้ยอะ
เอ้ยได้ได้ได้ปุ่มไหนอู้น้องบอกมีปุ่มอยู่ทั่วเลยแต่ขอโทษนะพี่ริต้าไม่เจอปุ่มเลยเดี๋ยวพี่ริต้าต้องออกจากวังเวงนี้ก่อนเออออกไม่ได้แล้วอ่ะพี่ริต้าเริ่มติดแล้วนะแต่พี่ริต้าคิดว่ามันจะมีอะไรซะอีกแต่กลับไม่มีอะไรเลยเอ๊ะเฮ้ยอะไรสีฟ้าฟ้าเฮ้ยนั่นดิทำไมตรงนี้เป็นสีฟ้าฟ้าเฮ้ยแล้วตันด้วยนะหัวติดอะคืออะไรอะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนแล้วทุกคนหายไปไหนหมดเฮ้ยทุกคนหายโอ้ เอฟ ซี หายแต่มันมีทางออกอยู่นะไม่เข้าใจ
พี่ริต้าออกมาก่อนหมวยอะบ้านยี่สิบสาม
ออกมาก่อนมุ้ยตอนนี้ออกจากวังเวงนี้ได้แล้วค่ะน้องบอกว่าห้องน้ำเหมือนจะมีห้องลับอ๋อไอ้ปุ่มเขียวๆอะเหรอมันกดไม่ได้นะพี่ริต้าเป็นเจ้าของบ้านยังกดไม่ได้ปุ่มเหลืองๆเนี่ยกดไม่ได้เหมือนกัน
พี่ริต้ามาห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนนะอันนี้ห้องนอนห้องน้ำอยู่ไหนนะห้องน้ำอ๋อนี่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 มาห้องน้ำอ๋อปุ่มที่น้องบอกปุ่มเยอะๆใช่ไหมแต่กดแล้วมันไม่มีอะไรนะไหนอะมีอะไรอ๋ออันนี้ก็มีปุ่มนะแต่กดไม่ได้แต่มันต้องมีอะไรลับๆแน่ๆทุกคนเฮ้ยใครมากดกิ่งอะร้อนนะมีอะไรอะมันมีอะไรเหรอมันมีอะไรอะ เรามามองทะลุกันเถอะเฮ้ยห้องลับเหรออ๋อห้องลับแล้วเข้ามาในห้องนี้ยังไงอะคือห้องมันก็ดูไม่ลับแต่มันลับเหรอแล้วเข้ามาในห้องนี้ยังไงอะตรงนี้มันมีไฟสีฟ้าอ๋ออาจจะเป็นแค่ไฟเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาได้ไงเนี่ย
ทุกคนหนูติดอยู่ในนี้ช่วยหนูออกมาหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวห้องลับมิเกลเข้าไปได้อย่างไรมิเกลบอกเดี๋ยวนี้เลยโอ้โหทุกคนกระโดดกระแทบตายยังเข้าไปได้เลยเฮ้ยเข้าไปได้ยังไงเจอห้องลับโอ้โหมิเกลยึดครองห้องเลยนะคะเฮ้ยห้องนี้มีกล้องวงจรปิดปะถ้ามีกล้องวงจรปิดพี่ริต้าก็ต้องเห็นในกล้องวงจรปิดได้เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีเอ๊ะมีมีนี่นาเอ๊ะเพราะฉะนั้นพี่ริต้าก็ดูกล้องวงจรปิดที่บ้านได้นี่นะว่ามีเอ้ยแล้วไอ้ตรงเนี้ยคือมันอ๋ออ๋อปกติปกตินี่คือห้องที่เราอยู่เฮ้ยแล้วอันนี้อ่ะอ๋ออันนี้คือในลิฟต์ปะทางเดินออกมานอกลิฟต์อ๋อแล้วห้องนี้คือห้องลับเฮ้ยมันมีตรงนี้อีกนะทุกคนที่เราเข้าไม่ได้หรือยังไม่ได้ไปเข้าเนี่ยแหละแล้วตรงนี้เข้าไงอ่ะอ๋อคืออยู่ตรงนี้หมดแล้วเข้ายังไง
พี่ลิต้าเข้าใจไงเข้าไงไง
นั่นดิพี่ริต้าเห็นนะว่ามันคืออะไรอ่ะแต่เข้าไม่ได้หุ้ยพี่ริต้าแย่งน้องนอนก่อนแล้วก็โดนน้องถีบออกมาน้องมิเกลอยู่ข้างใน
พี่ลิต้าเขาถ่ายรูปใช่ไหม
โอ้ยมันใช่เวลาถ่ายรูปไม่ได้เข้ายังไงก่อนนะ
พาพี่ลิต้าเข้าไปก่อน
อ้าวมิเกลออกมาแล้วเหรออ้าวมิเกลออกมาทำไมอ่ะงงมากเข้าไงอ่ะเฮ้ยเหมือนจะเข้าได้แต่ว่าเข้าไม่ได้เอ้ยกำแพงมันหนามันก็เลยเข้าไม่ได้โดนถีบอีกเข้าไงอ่ะอ๋อใช่ใช่ใช่ห้องมันเหมือนรูปในหน้าหน้าหน้าปกที่มันอัปเดตอะค่ะตอนนี้พี่ริต้าโดนถีบไม่ไหวปัจจุบันก็ยังไม่รู้นะคะว่าเข้ามายังไงแล้วมันเข้ายังไงอะสงสัยเจ้าของบ้านต้องเปิดเปิดตรงไหนคะบอกสิบอกสิถ้าบอกพี่ริต้าก็จะไปเปิดให้ทุกคนอยู่ในความสงบตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วนะคะน้องเปิดตรงไหนอะเจ้าของบ้านต้องไปเปิดเจ้าของบ้านเปิดหน่อยเปิดตรงไหนคะ ตรงนี้ค่ะใคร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 บอกตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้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 คือตรงไหนทุกคนออกจากห้องน้ำน้องบอกนี่ค่ะไม่เห็นค่ะอ๋อตรงเนี้ยเหรอเปิดไม่ได้มันกดไม่ได้อะโอ้ยวุ่นวายมันตายวันแรกกดไม่ได้ค่ะมันกดไม่ได้อะค่ะหรือมันต้องไปทำ quest ก่อนป้าถึงจะกดปุ่มตรงนี้ได้อ๋อคือคือเขาสร้างกำแพงที่แบบหนาแปดสิบฟุตมานะคะเพื่อให้เราไม่สามารถลักไก่เข้าไปได้เลยอะแล้วน้องคนนั้นมิเกลเข้าไปได้ยังไงอะงงมากมิเกลได้โปรดออกจากห้องน้ำต้องให้ทุกคนออกจากห้องน้ำก่อนนะคะพี่ริต้าจะไล่ไล่กดตรงกำแพงโอ้ยได้โปรดได้โปรดได้โปรดเอาเตียงออกหน่อยน้องบอกเราเข้าได้น้องนาตีโดเข้าได้ไหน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 เฮ้ยน้องมิเกลนี่นะมิเกลกับน้องโน้ตเข้าได้กดตรงนี้ค่ะเอาเตียงออก
แวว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 
ใครมาแววตรงนี้เนี่ยไม่เอาคือพี่ริต้าอยากรู้วิธีการเข้าไปอ่ะพี่ริต้าไม่อยากเข้าแต่อยากอยากรู้วิธีการเข้าไปอ่ะเออตายทุกทีพี่ลองกดด้านในเฮ้ยกดด้านในเหรอไปที่อื่นกันค่ะไม่เอาพี่ลองกดด้านในคลิกจากด้านในพี่ริต้าจะกดด้านในได้ไงอ่ะกดจากด้านในได้ไงพี่ริต้าอยู่ตรงนี้พวกหนูเข้าไปกันยังไงอ่ะอ๋อ room เออพี่ริต้าก็รุมน้องๆดิก็ถูกนะเอ้าโทรบัตรเข้าได้แล้วโทรเข้าไงใช้เตียงโอ้ไม่เอาไม่เอาระบบใช้เตียงเนี่ยเอาเอาเอาระบบแบบปกติอะหรือว่าเอ๊ะไฟมันทำยังไงอะ
พี่ริต้าโหลดสคริปต์มาเล่นทะลุครับ
อะไรนะกำแพงกดอะไรไม่ได้ค่ะจริงๆนะกำแพงกดอะไรไม่ได้เลยพี่ริต้าที่กดอยู่นี่กดไปแล้วค่ะมันกดไม่ได้เลยใช่ใช่ใช่มันกดไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกดไม่ได้เลยเนี่ยทุกคนมาเป็นสักขีพยานให้หน่อยพี่ริต้ากดแล้วนะไอ้ปุ่มน้ำเงินอะน้องบอกเจอแล้วค่ะพี่ริต้าเจออะไรเจออะไรคะพี่คะออกก่อนเอาตามหนูมาเอาหนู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 อยู่ไหนตามหนูมาตามหนูมาตามใครอะตามคนนี้เหรอตามหนูมาเฮ้ยน้องบอกเจอแล้วเนี่ยนะกดไม่ได้กดไม่ได้นะคะปุ่มนี้กดไม่ได้นะคะปุ่มนี้กดไม่ได้เหมือนกันกดอะไรไม่ได้พี่ริต้าหนูรู้แล้วอ่ะอ่ะรู้อะไรต่อพี่ริต้าว่าไงคะพี่ริต้าเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะรู้แล้วเอ้ารู้แล้วบอกเลยพี่ริต้ามานี่ค่ะคนไหนเนี่ยไอ้ตามคนไหนมาไหนอะโอ๊ยแล้วใครมาสร้างบันไดเนี่ยชอบกีไก่ไหมคะพี่ริต้าต้องเอาคีย์การ์ดก่อนผมว่ากดได้แต่กดไม่ได้อะไรเนี่ยคีย์การ์ดตรงไหนคะต้องตามใครดีเนี่ยเอาคีย์การ์ดตรงไหนคะคีย์การ์ดตรงไหนคะโทมัสช่วยอุ้มพี่ริต้าทีพี่ริต้ามาห้องกลางนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาห้องกลางแล้วอ๋อคีย์การ์ดอันนี้เหรอเฮ้ยฉลาดมากหูมันมีคีย์การ์ดตรงนี้ค่ะทุกคนก็ว่าพี่ริต้ากดอะไรไม่ได้เลยเออล่าล่าสุดกดคีย์การ์ดไม่ได้อ่า ได้แล้วค่ะนี่ค่ะนี่นี่นี่ได้คีย์การ์ดแล้วไปไหนต่อได้คีย์การ์ดแล้วค่ะ เราไม่อยากสู้ชีวิตเออใช้เตียงเข้าไปนะคะมันดูดูเหมือนการลักลอบนะคะที่เดิมคือห้องน้ำเหรอเฮ้ยเฮ้ยใช้คีย์การ์ดเข้าได้แล้วทุกคน เฮ้ยเข้าได้แล้วยินดีต้อนรับน้องมาตกแต่งรอแล้ว นี่นะคะคือห้องลับที่ไม่ลับหรอกในกล้องวงจรปิดก็เห็นว่ามีนะคะใครก็ได้เราขอคีย์การ์ดหน่อยนี่ไงเปิดแล้วชึงเข้ามาได้เลยชึงเอ้าถ้าเกิดจะมีคีย์การ์ดแบบนี้แล้วจะมีปุ่มกดทำไมคะเนี่ยงงมากก็ไม่ต้องมีปุ่มเอ้ยอ๋ออันนี้ปุ่มเปิดไฟไม่มีอะไรแต่ปุ่มตรงนี้มันกดไม่ได้อ๋อไอปุ่มเนี้ยมันสำหรับนี่ไงคีย์การ์ดเอาเฮ้ยออกไม่ได้เอาตายแล้วอ๋อเนี่ยเนี่ยได้แล้วได้แล้วเข้าไม่ได้ค่ะมาแล้วแล้วมากบดานกันอยู่ในนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นห้องที่เป็นห้องเดียวกันกับรูปหน้าปกนะคะนี่นี่นี่ถ่ายแบบหน้าปกไม่ไม่ใช่หน้าปกคลิปวิดีต้านะหน้าปกแมปบุ๊กนะคะที่เขาอัปเดตใหม่เปิดให้หน่อยค่ะเข้าไม่ได้เอามาอีกแล้วเข้าได้ยังเออทับทับใส่หัวพี่ลิต้าช่วยด้วยพี่ลิต้าติดพี่ลิต้าอยู่ในเขาวงกตค่ะก็ใช้บัตรแล้วแต่ใช้ไม่ได้ใช้บัตรแล้วแต่ใช้ไม่ได้เฮ้ยอะไรอ่ะนี่มันคือที่รับเบอร์เฮ้ยเมืองลับแลค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ไฟฉายเฮ้ยนี่มันห้องลับอ๋อนี่มันห้องลับในไอ้ที่เราเห็นในกล้องจรปิดปะเหมือนจะใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูกล้องก่อนดูกล้องมันจะมีห้องลับอยู่ห้องเนี้ยเหรอเนี่ยมันมีตรงนี้มันมีตรงนี้กับตรงเนี้ยที่แบบไม่รู้ว่าเข้ายังไงมันไม่รู้ด้วยว่าที่ไหนเดี๋ยวพี่ริต้ากะว่ามันอาจจะมีเขาเรียกอะไรจุดอับสัญญาณไม่ใช่จุดอับ something อับ something พี่ริต้าว่าเรามันมืดอะมองอะไรไม่เห็นเลยเราควรที่จะไต่บันไดขึ้นไปวางบันไดไม่ได้ขอบคุณเฮ้ยขึ้นมาได้แล้วนี่ไงมันเป็นห้องนะคะมันเป็นห้องมันเป็นห้องอุ้ยด้วยความมืดนี่หู เอฟ ซี เราฉลาดมาก <laughs> พี่ริต้าก็ใช้ไฟฉายอยู่ตั้งนานนะคะนี่น้องติดตั้งโคมไฟเรียบร้อยนะคะ นี่อ่ะแล้วตรงนี้มันสามารถขึ้นมาได้อีก นี่แหละคือห้องลับปะเนี่ย <laughs> อ๋อมันคือใต้เนินทางทางเนินบันไดเลยนะคะอ๋อหนูวางไฟให้ขอบคุณค่ะน้ำหนึ่ง <laughs> เป็นเพราะคุณอย่างสูง เดี๋ยวนะแต่ว่ามันใช่ห้องลับจริงๆไหมไม่ใช่นะคะมีตรงนี้อีกที่หนึ่งที่เรายังเข้ามาไม่ได้เนี่ยสองจุดนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเข้ายังไงนะคะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นห้องลับนะเราเจอห้องลับหนึ่งแล้วเราต่อไปคือเราจะทะลุนะคะเพื่อหาห้องลับอีกตรงนี้ก็เข้ามาได้อีกปะเนี่ยนี่ค่ะมันจะมีแบบส่วนว้าวแหว่งอันนี้อะไรอ่ะอ๋อปกติเรายังไม่เจอตู้เซฟเลยนี่บ้านมันจะไม่มีตู้เซฟหรอบ้ามันต้องมีตู้เซฟสิมันต้องมีตู้เซฟทุกคนเรามาหาตู้เซฟกันให้เจอเถิดเฮ้ย เฮ้ยพูดถึงตู้เซฟอ้าวมันคือเขาวงกตค่ะเขาวงกตที่พี่ริต้าว่าว่าแหละว่าตู้เซฟเนี่ยมันอยู่ในเขาวงกตอ้าวเมื่อกี้มีไฟมีคนเจอตู้เซฟเหรอยังหนูหนูมาผิดทางไม่รู้เลยว่าเดินยังไงให้มาเจอตู้เซฟอะเฮ้ย มีคนเจอตู้เซฟแล้วเก่งมากลูกไหนเนี่ยเข้ายังไงโอ้ระเบิดเสียงดังเลยไม่รู้ว่านี่คือชั้นบนหรือชั้นล่างเอ๊ะแล้วนี่คือทะลุมาจากไหนอะคืออะไรอะอ๋อคือมันเป็นทางลับที่ต้องทะลุนะคะโอ้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนในทะเลทรายซาฮาราเวอร์คือเข้ามาปกติไม่ได้รู้สึกโอ้โหโอ้โหน้องลงทุนเกินตู้เซฟนี้นะคะคือมันไม่มีทางที่จะเชื่อมเข้ามาน่าจะต้องทะลุเข้ามาจากตรงเข้าใจแล้วโอเคแปลว่าเราเจอตู้เซฟแล้วละกันแต่เขาวงกตนี่มันน่ากลัวเนาะอืมน่ากลัวของกตนี่ไม่น่ากลัวมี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 ที่ลับอีกไหมไอห้องเนี้ยเข้าเข้าเข้ายังไงอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดอยู่ตอนแรกคิดว่ามันจะมีทางเข้ามาได้ซะอีกห้องนี้ด้วยใช่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในห้องที่มีในกล้องวงจรปิดด้วยค่ะกล้องอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันแล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรมีแต่คำว่างงนะคะเนี่ยอ๋ออันนี้ห้องปกติไม่น่าจะมีห้องลับอะไรแล้วแหละน่าจะดูหมดแล้วนะคะก็ประมาณนี้สำหรับห้องลับเรียกว่าเขาเรียกเขาเรียกอะไรวะ กันว่าอะไรนะห้องของแฮกเกอร์ที่ลับของแฮกเกอร์นะคะแต่ไม่ได้พูดเลยค่ะอะไรนะพี่ริต้าอยู่ไหนคะอ๋อพี่ริต้าไปไปบินมาน่าจะเจอหมดแล้วนะคะทุกคนมาหน้าบ้านกันรวมตัวหน้าบ้านค่ะตอนแรกคิดว่าแบบเราดูผิวเผินนะคะดูไม่มีอะไรเลยดูแบบอะไรเนี่ยแต่พอไปกดตรงนั้นแล้วก็เลยได้เจอความลับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีอัปเดตใหม่นะคะ <laughs> ก็คือนี่ที่พี่ริต้าสอนโทมัสเอ้ยสอนโทมัสก่อนสอนโทมัสนี่โทมัสขึ้นมาขี่แล้วโทมัสขึ้นมาขี่เอ้ามันคือยกล้อค่ะเดี๋ยวพี่ริต้าทำให้ดูนะคะยกล้ออย่างไรปึ๊บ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 ขึ้นนะแล้วยกล้อยังไงนั่นสิยกล้อยังไงอะเราเออเอ๊ะอ๋อนี่ไงยกล้อนี่ค่ะอัปเดตคือสามารถยกล้อได้เพื่ออะไรนี่ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็งงๆนะคะน้องบอกเท่นะคะมีเพราะเพื่อความเท่นะคะคือปกติเนี่ยขับแบบปกตินะคะก็ก็สู้ชีวิตอยู่แล้วนะคะมาเลยติดเทอร์โบคูณสามยกล้อไปอีกนะคะโอ้โหโอ้โหชอบพี่ริต้ามากนะคะน้องเยลลี่วันนี้น้องจะเกลียดพี่ริต้าเพราะการขับของพี่ริต้าโอ้รถชนกันแล้วนั่นมันแข่งมอไซค์กันอีกนะแต่ว่าเป็นมอไซค์แบบยกล้อ <laughs> สนุกเลยนะคะมอไซค์ยกล้อนี่พี่ริต้าไม่ได้ control นะพี่ริต้ากดกดตรงยาวเลยนะคะเนี่ย
พี่ริต้าเบาๆด้วยนะคะพี่ริต้าดูจะตายแล้ว
แรงเร็วแรงทะลุนรกจริงค่ะทุกคนก็มีเพื่อความสนุกละกันนะคะอันนี้ไม่ได้มีเพื่ออะไรนะคะนี่โอ้โหซิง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 ข้ามเกาะซิงข้ามเกาะเออเอาตันมันตันแค่ตรงนี้นะคะสนุกมากค่ะสนุกมากขึ้นไหมขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะเอาเลยค่ะถ่ายรูปเลยค่ะเออสภาพอย่างนี้หนูจะถ่ายยังไงดีคะพี่พี่โอเคโอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะทุกคนคืออยากจะบอกว่าขอโทษนะคะสำหรับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเมื่อกี้ที่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าหน้าพี่ริต้าหายไปไหนนะคะคือหน้าพี่ริต้าเนี่ยคือมันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยทำให้หน้ามันค้างแบบนั้นทุกคนแต่ว่าห้ามล้อพี่ริต้ากันเลยเชียวค่ะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะไฟจีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทนะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเซอร์ริต้าคิทแคทด้วยนะคะมีหกสีนะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชันได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายวุ่นวายมาก